จานเลี้ยวจานเลี้ยวสับแล้วครับ
ไอ้ที่เหมือนน้าก็ได้เมื่อกี้น่ะ อ่า
ยอดถึงแล้วบางปะกง ส่วนใหญ่เป็นกุ้งเหรอครับพี่ สวัสดีท่านท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับนี่ก็ เป็นหมายบางปะกงครับผม ในแม่น้ำบางปะกงครับนี่ก็มาตกปลาแม่น้ำนะครับผมติดตามชมว่าจะมีตัวหรือเปล่า
วัดเลย ติดเปล่า อยู่ป่ะ แห้วเปล่า ไม่โดน โอ้โหกดว่ะ ได้เยอะได้เยอะ
ถึงแล้วบางปะกงถึงแล้ว นี่ก็เป็นปลากดนะ ไม่ใช่ปลากดน้ำจืดนะเป็นปลากดเลนะครับผม แล้วลักษณะตัวจะสี เออไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะเมื่อกี้ช่วงตอนกิน ขอดูตัวหน่อยดิครับเอ้า อันนี้ปลาหางกิ้วใช่ไหมพี่เอ้ยปลามัน
ปลาม้า
ปลาปลาม้าเหรอ
มันคล้ายกันนั่นแหละแต่ว่านี่เกล็ด น้อยน่าจะเป็นปลาม้า
ตัวสวยมากเลยอ่ะ
เออเนี่ยผมตอนผมมาผมได้แต่แบบเนี้ยไซส์เนี้ย
ตัวสวยอ่ะ
นี่เอาใจไหนดู
เป็นดวงใหญ่ด้วย
น่าจะตัวเล็ก จานเลี้ยวจานเลี้ยวสับแล้วครับ อยู่ไหม ตัวเล็กหรือเปล่า หางกิ้วหรือเปล่า หางกิ้วเล็กอ่ะ จานเลี้ยวสับนะไม่รู้อยู่หรือเปล่า เอ้ยติดติด เอา
โอ้ติดกัน
อ๋อติดกัน
โอ้ไม่อยู่
ตัวตัวฮะ ตัวฮะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับกดกด ตัวนี้มีไซส์ครับ กดคันงงเลย โอ้โหวิ่งครับวิ่งครับ วิ่งออกด้วย อัดคลิปไปหน่อยใหญ่ใหญ่ อัดคลิปไปหน่อย อัดคลิปไปหน่อย ใหญ่อยู่ดึงเบรกออกเลย
ดึงเบรกออกเลยเหรอ
เออ
เอาลากมา
ที่เก็บกับคันนี้ผมเนี่ย เก็บกับคันนี้ผมเนี่ย
ต้องเข้ารูนั่นมาเนี่ย มีตัวตัดด้วยเนี่ย
ไม่มีไม่มีครับ
มีเลยค่ะ
อัดวิดีโออยู่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
วิดีโออยู่ไหม
ฮะ
อัดอยู่ใช่ไหม
ลากลากมานี่เลยเดี๋ยวยก
อัดวิดีโออยู่ใช่ไหม
ยกก็ได้ยกก็ได้
กดอัดอยู่ใช่ไหม
อ่า เดี๋ยว จับจับจับเชือกขึ้นนะ ไอ้จับสายขึ้นนะ เบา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 เดี๋ยวเดี๋ยวขาด เดี๋ยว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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงเอาตะกร้าตักก็ได้ ไม่มีไม่มี ไอ้นี่ปวดหนัก
อัดอยู่ใช่ไหม
เออ
ผมไม่ได้คลิปอะดิ
ลากลากมาลากมา
เอานะเอานะเอานะ
โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยหลุดซะน้องน้องน้องอัดคลิปให้หน่อยนะ พี่พี่กดแล้วเออถ่ายให้หน่อย
เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามสองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวออก
ครับผมย้อนฟัง จะทำสายตึงเกินนะพี่แต่ปากมันฉีก จับสายรูดๆไว้ โอเค
น้องถ่ายคลิปอะไรนะถ่ายนะ
หายหน่อยหายหน่อย
โอ้โห ไม่กว่ายาวขึ้นได้
โอ้
โหเค็มมากเลย
เอาอ่ะ โอ้
ระวังนะเฮ้ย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 
ฟันคมอ่ะ
เออฟันคมแล้วเงี้ยงมัน ปวดสามวันสามคืนเลยนะ ไอ้ตัวเนี้ยปวดหนักกับปรากฏนะผมจะบอกให้
มือสั่น
สามวันเลย ทางเที่ยงมาหลอกก่อนนะ
ครีมครีมนั่นอยู่นั่นน่ะเออนั่นแหละ ระวังนะระวังตะเงียง จับยกเลยจับยกเลย จับไอ้นั่นน่ะจับเอ็นแล้วอ่ะจับเอ็นยกเลย เออโอ้ยกินลึกอยู่พวกนี้ไม่ต้องไปห่วงหรอก เอ้ยอย่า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 ไปจับอย่าไปจับ เชื่อผมเชื่อผม เจเดี๋ยวในนอนโรงพยาบาลเจ อย่าไปจับ
ไม่ดีว่ะ
ยกเลยยกเลยยกเอ็นเลยจับเอ็นยกเลย อ่า
ยอดถึงแล้วบางปะกง โอเค ไอ้หยกดีขวดนะ ครับผม
ไม่ใช่สีขอดจวดจวด
อะไรอ่ะ หางกิ้วเหรอ
ปลาอะไรนะนี่หางกิ่วหรือจวด ปลาจวดเนาะ
เออโคตรสวยอ่ะ
ไอ้ที่เหมือนน้าก็ได้เมื่อกี้น่ะ
เออ
ตอนนี้
นี่คือผลงานที่ได้จาก เมื่อเช้านะครับผมจากไม้บางแม่น้ำบางปะกงนะครับผม ก็จะมีส่วนใหญ่เป็นปลาทะเลนะครับผมเนี่ยปลากดทะเลครับ น่าจะแปลกๆหน่อยหน้าตามันอ่ะ อืม อันนี้ก็ปลาดุกนะโอ้โหไซส์บอสเลยอันนี้ผมแช่เย็นสักพักแล้ว แข็งเลย ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณโลนะ ใหญ่ อันนี้ก็เป็นปลากดอีกตัวนึง แล้วก็ปลาอะไรไม่รู้ วันนี้ก็จะทำเมนูต้มยำนะครับผมทั้งหมดเลยนะ ก็ ติดตามชมครับ